สวัสดีครับพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนนะคะมื้อนี้ขนส่งก็ว่าสิกลับบ้านก็เลยว่าสิเข้ามาบอกพ่อกับแม่นะคะ แต่ว่าสงสัยสิบ่ทันได้พากันตื่นกันนะคะ เลยสิอันนี้ซะก่อนนะคะ บ่ใส่เสื้ออีกแล้ว เมือนำอยู่บ่พ่อ
ฮะ
เมือนำอยู่บ่
เมื่อไส
ฮ้วยสิเมือบ้านพู้นแหล้ว
เมื่อมุกบ่ลูก
แม่น
มุกกับร้อยเอ็ดแวส่งไปตัวบ่
ได้
เดี๋ยวพ่อเบิ่งก่อนว่า มื้อแลงค่ำๆเฮาจั่งว่ากัน
หนูสิออกเมือเดี๋ยวนี้เดะ
โอ้ยเมื่อแนวนี้จั่งใดก็ เบิ่งสปอนเซอร์เพิ่นแหน่เข้ามาก่อนมาลูก
เงินเงิน
เบิ่งเรื่องมื้อนี้ก่อน
เอา
เคลียร์กันมื้อนี้ก่อนค่ำๆจั่งเมือก็ได้ดอกลูก
ว่าไปยังรถส่วนตัว
ตอนบ่ายเขาก็มาแล้ว
มาบ่ายติ
รถส่วนตัวไปนำได้เลย
เขาเบิ่งแยงกันตรงนี้ก่อนลูก บ่ค่อยยากดอก พอสิเมืออยู่ดอกคันหลาสิเมือก่อนก็เมือพอเอาอีเหลืองเมือก็ได้
เอ้า อีเหลืองมันก็สิได้จอดพักแหล้ว ซั่วสิเมือค่ำสิบ่ฮอดแจ้งพู้นติ
100 กว่าโลเท่านั้นล่ะลูก
ป๋าอ้วนเด้ป๋าอ้วนบ่เมือบ่ ป๋าอ้วนบ่ไปติ
เอาว่างก็สิไป
เอารถไป
เอามอไซค์ไปพักผ่อนจักนั่นก็ได้บ่เป็นหยัง
พักผ่อนก่อน
เออ
ไปพักผ่อนจักวันจักคราวซะก่อนจักสองสามมื้อ
อา
จั่งมาสู้งานใหม่
แม่น
พ่อก็สิไปเบิ่งเขาไถนาหุดไว้ให้อยู่ปทุมรัฐหม้องเสี่ยชัยศรีเพิ่นให้เฮ็ดนั่น คือว่าน้ำท่วมแท้ซั้นดอกมันเป็นพอตกกล้าได้บ่พ่อก็สิไปเบิ่งหั้นจั่งสิเมืออาจสามารถ
อ๋อ
อืม
สิค่อยตอดเมือดอกลูกอีเหลืองพ่อมันพาพ่อไปได้ตลอดรอดฝั่งอยู่ว่าแต่มีน้ำมัน
ก็สิมีอยู่ล่ะน้ำมันเนาะ
น้ำมันก็บ่เกิน 200ดอกว่าติ
มันสิมายากหยัง น้ำมันก็บ่ฮอด
100เต็มถัง
ร้อย ร้อยหนึ่ง โอ้ ฮอดอยู่เว้ย
ฮอด
โอ้ย
เพราะว่าน้ำมันแพงเดี๋ยวนี้
แพงน้ำมันแพงเด้
แต่เก่าพ่
น้ำมันลิตรละ 44 บาท
อ เมื่อจากปทุมรัฐไปอาจสามารถนั่นเติม70 บาทเต็มถังปั๊บเด้
อืม
กลับมาอีกขี่อยู่ได้4-5 มื้อพุ่น
อืม
แต่ อั่น รถรุ่นเนี่ยประหยัดน้ำมันคักแท้เดะ
ประหยัดอยู่แพงดีช่วงนี้
ประหยัดแรงเดะรถรุ่นนี้
เบิ่ง
มีบรรยากาศมัน
มื้อนี้ก่อนลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายติ
เฮาเบิ่ง เมื่อหาลูกหาหลานมันก็มีติดไม้ติดมือเมื่อแหมลูก
แม่นอยู่ดอก
เรื่องนี้อ้วนบ่อึดงานหรอกแต่ว่าแฮ่งบ่อยากไปย้าน ว่ายามนั้นจะถิ้มกันนะบ่อยากว่าบ่อยากไป ยังไปกับรถคันนี้มีงานตลอดล่ะ
แม่น
เสียงอีสานเมื่อคืนเล่นอยู่โคราช
เมื่อคืนโคราชติเสียงอีสาน
อืม แม่น
เฮาก็บ่เป็นหยังดอกมาใหม่เฮาก็คึกคักแหน่
อืม
เบิ่งแยงกันไป
เป็นเรื่องปกติ ดูแลกันไป ให้กำลังใจกันตั่วช่วงนี้
เฮาได้มาจุดเริ่มต้นแล้ว
แม่น
เฮาสิไปบ่เป็นผู้ม้างผู้เพมันเพชรลำเพลินนี่ เฮาสิอยู่ไปเรื่อยๆ เฮาสิสร้างไปเรื่อยๆ
สร้างตั่วมาสร้างแล้วเนาะ
มีแต่ใจมีแต่ใจซอยเดี๋ยวนี้
ใจ
กับความรู้
ใจอยู่กับใจ
ใจกับความรู้ความจริงใจ คำเว้าเว้าแล้ว
แม่น
ถอนคืนยาก
แม่น มัน
ไปถอนคำเว้าเขาถือว่าคนสับปรับ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ในการสร้างสรรค์
เนาะ แม่นอยู่
ทุกยากต้องเอาให้ ไปให้สุดอุดให้ถึง เอาจนเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่เอ้ยทีมงานเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านกับพรพิรดีไปบ่รอดแล้วล่ะมุเจ้าไป หาอยู่หากินไผมันซะเด้อนั่นล่ะจังสิหนี
คือสิได้ยินยากอยู่ดอก <laughs> คำนี้ คือสิยากอยู่ดอกคิดว่า
บอกกับพี่กับ
อืม
ว่า โอ้ย สร้างมาส่ำ สร้างมาปานนี้แล้ว
บ่ตั้ง
กินเลย
เอ้า สุดยอดเลยเดะ
คนทิ้งชีวิตเด้
หมอลำ 6 เดือน 7 เดือนเดะ
อืม
คันสิมีปานเนี้ย มันยากอยู่เดะ
ลงทุนไปก็บ่น้อยเนาะ
ลงทุนไปบ่น้อยเดะ
ยอมขาดทุน
ทั้งชีวิตเลย ยอมขาดทุนยอมหยัง
บ่มีเงินก็ยอมเฮ็ด เพื่อศักดิ์ศรี
แม่น
เฮาก็สู้
เพื่อลูกเพื่อเต้า
เพื่อศักดิ์ศรี
เพื่อลูก ได้มีการมีงานไปพร้อมเลาก็ได้ พ่อก็ได้ สู้ไปตั่วเรา
เอาก็เอาเป็นว่าถ้าเฮามีแต่สู้ซอย
แม่นค่ะ ให้กำลังใจกัน สู้ช่วยกัน นะ เนาะ ป๋าอ้วน
แม่นอยู่นำกันนี่ล่ะ
ตั้งแต่ป้าอ้วนก็บ่หนีไปไส เอารถ
บ่ไป
กลับแต่ว่าป้าอ้วนบ่ไปครับ
บ่
บ่ไปสิอยู่นี่
ป๊าด สุดยอดเลยป๋าอ้วนนะคะ
สิอยู่นี่
ใจแลกใจอีหลีตั่วนี้
อยากได้รถ
ใจวัดใจเลยเนาะ ป๋าอ้วนเนาะ
แม่น
คันว่าอยากได้รถขึ้นไปก็ มาเอาป้าอ้วนอยู่นี่ ป้าอ้วนบ่ไปครับ
เว้าแล้ว
ป้าอ้วนสิอยู่นี่ รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกอีหลี เราต้องอยู่ให้มันเป็นตำนาน เราสร้างมาแล้วคิดฮอดรอยตีนรอยมือเจ้าของบ่ไปไสเดะพี่น้องเรานะคะ อยู่หม้องเก่านี่ล่ะ อีพ่อพรชัยก็ยืนหยัดว่าบ่ไปไสลูกแฮ่งบ่ไปคัก มีพ่ออยู่เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มาหาคือว่าสิกลับบ้าน
หาเงินครับ
<laughs> หาเงินค่ารถเนาะ
หาเงินค่ารถ
สู้กันไปตั่วค่ะ
สิไปติดไฟช่วยเขาครับ
ทำไมมันขึ้นฮอดผู้สาวบ่น้อ
อัน
บ่
คือฮอดอัน
อืมงานหลายครับ
คือฮอดสาวอันแดนเซอร์แขวว่องเอาติ
เออ
บ่ครับ งานอยู่บ้านมีอยู่ครับ
สิประหยัดอยู่ตัวอีแขววองเมื่อแล้วบัดนี้
เออประหยัดอยู่ดอกคือสิเหลือเงินอยู่
เจ้าของได้กินอิ่มอยู่ดอก
คือสิเหลือเงินอยู่ดอก
เหลือเงินเมื่อให้หลานครับ
เหลือเงินมื้อให้หลาน
ครับ
แต่กี้ให้แต่ผู้สาว
บ่เลี้ยงหลานสองคนครับ
อือ
กับ
สุดยอด
ผู้เก็บมาเลี้ยงผู้หนึ่งในถังขยะ
เอ้าผู้ใดล่ะคือไปหาเก็บมาแต่ถังขยะบัดเนี่ย
เก็บมาแต่เป็นหนี้ครับ
เอาอัน คือบ่ไปอยู่นำหมู่คอนวอยหมู่เขาคือไปอยู่อั่นพู้น
บ่ แยกกันอยู่ครับ
แหย่กันอยู่
ครับ
อยู่นี่บ่แหย่
ครับ
เอาบุญละเด้
อืม กินข้าวกินน้ำไป
ยังครับ
ยังบ่ทันกินอยู่
ครับ
ได้หยังกิน
รู้ครับ แต่สิแม่นปลาเมื่อคืนน่ะครับ
ผู้หาน่ะกินแล้วก็ไป
เอามื้อคืนก็มีปลาติ
ปลาอยู่ในตู้ครับ
อืมปลาที่เหลือน่ะแม่นบ่
ครับปลาเหลือ
แล้วเฮ็ดหยังกินไป
บ่ทันรู้
บ่ทันได้เฮ็ด ไปอั่นไปหั่นติล่ะสิต้มให้กิน
ก็สิ
ไปครัวไป
แม่ครัวตื่นแล้วตื่นแม่ครัวบ่ทันหั่น
บ่บ่เฮ็ดกินโลดแหล้วเฮ็ดกินเองโลดแหล้ว
นั่งท่าเงินอยู่นี่
เฮ็ดกินเองโลดแหล้ว
มันสิมาติดไฟโบสถ์ให้เขา
มาได้อีป้อนน่ะมาให้เขา
ฉลองโบสถ์
เอ้า
3,000
เอาพ่อคือบ่ใส่เสื้อ เห็นแต่รถ เห็นแต่รถมีคนบ่น้อ เอ้ามีเกิบพร้อมพี่น้อง มีสองคู่พู้นน่ะมานอนกับไผน้อ โฮ โอ้ เอ้า เอาคือมีเกิบสองคู่มานอนกับไผอะ
ไม่นอนแล้วผู้ใดก็ได้ตัว
ฮ้วยคือเว้ากวนแท้ มาแต่ไสอะ
เงินเจ้าของมา
ฮะ
ฮะ
มาแต่ไส
เอามาแต่ไสก็นอนอยู่นี่ล่ะ
เอาบ่แม่นมาแต่ไสคือบ่เห็นเมื่อวานนี่เขามาเบิดมื้อหนึ่ง
เอาว่านนี่ก็ไปบ้านไอ้ปิง
อ๋อ
แม่นไปบ้านไอ้เบียร์ตั้งแต่ว่านก่อน
ก๊อตเด้
มันก็นอนอยู่พุ่นแล้วนอกบ้านนอกพุ่น
บ้านหลังนั้นติ
แม่น
อ๋อบ่ทันได้เมือกันติ
ข้อยว่าสิเมียมื้อนี้น่ะข้อยก็เล่นมื้อวานนี่มันกินหมูกระทะอยู่บ้านไอ้ปิง
เอื้อยก็ว่าเอื้อยสิเมือมื้อนี้เดะเอื้อยกำลังสิเมือนี่เอื้อยว่าสิมาบอกพ่อนี่ก็เลยมาเฮ็ดคลิป
อ๋อติ
แม่น เมือพักผ่อนจักสองสามมื้อซะก่อน
ผ่านจักเดือนสอง
ก็สิมาบอกพ่อซะก่อน
เออ
แต่ก็คุยนำเลาแล้วล่ะเมื่อวานนี้ก็เลยว่าตัดสินใจว่าสิเมือคุยกับเลาแล้ว คุยกับพ่อแล้ว
ให้เลาทักเอิ้นในกลุ่มจั่งค่อยมาก็ได้
แม่นอีก2-3มื้อแล้วเลาก็ทักเอิ้นดอก <laughs> เมือซื่อ
ข้อยก็สิไปเฮ็ดธุระอั่นเทิงทางไร่ทางนาแหน่มันบ่ทันได้หยังอยู่เดะเดี๋ยวนี้
คือกันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เออ
สิเมือเฮ็ดธุระทางนาล่ะ <laughs> โอ๊ยเนาะไผก็มีเวียกไร่เวียกนาเอ้า เฮ็ดกันไปว่ากันไปตั่ว
แม่น
ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่นอนเติบเงิบอยู่ผู้เดียวพู้นน่ะ หมู่เขานอนอยู่บ้านหลังนั้นก็บ่ไปนอน
ข้อยมักสะโดดเดี่ยวเดียวว่าใจตั่ว
สะโดดเดี่ยวเดียวดาว
เออ ไอ้ศักดิ์อั่นเลาก็กลับบ้านวานนี้
เอออยู่อั่นมาฮอดพอดีเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นอันนั้นอยู่
ปานนั้น
เพิ่นบอกอยู่
พอดีอั่นพี่น้องเพิ่นตาย
อ๋อ
กลับ
โอ๊ยว่ามันบ่มีพี่บ่มีน้องซั้นดอกบ่เมือจักเที่ยสักไซก็ได้
โอ้เลายาวอยู่นี่เนาะ
ยาวเดะบ่ทันได้เมือนำหมู่เดะหาก็เมือมื้อวานนี่
ตั้งแต่
ตั้งแต่มาพู้นแหล้ว
มาตั้งแต่ออดิชั่น
ขนาดเอ้าเมืออั่นลำอยู่ใกล้ใกล้บ้านห่างบ้านจากกิโลหนึ่งศักดิ์ชัยยังบ่เมือ เพิ่นเบิ่งซั้นแหล้ว แต่ว่าก็พึ่งเมือ เอ้าสู้กันไปเราว่ากันไปตั่ว
หากล้องไว้อยู่ไส
พี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องขานะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะคลิปหน้าจั่งว่ากันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ